สำบายดีพี่น้อง มื้อนี้ยามแลงๆ เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวติลูก แม่เลี้ยงเดี่ยวที่สุดเนี่ย ไปเที่ยวบ่ ไปเที่ยวกับอีปู่บ่แม่ ยามแลงพาพี่น้องเลาะบ้าน ไปกับช่องแม่กองชาแนล ใครที่เนาะบัดเนี่ย อ้าว ได้เวลาแล้ว แล้วเมื่อละเตี้ย ชีวิตคนบ้านนอก จะดูการเก็บเกี่ยวพี่น้อง พาพี่น้องเลาะ เอา ฝนตกใส่แต่เหิงแม่ใหญ่แหวก ฝนตกใส่แต่เหิงนี่
โอ้ย น้ำเบียร์ข่อยเหี่ย ข่อยวิ่ง ข่อยเซ่ ข่อยย่างเบียร์ ข่อยลุกบ่ขึ้น น้ำเบียร์มันเซ่
ว่าฝนตกซั่นเด้ แต่เก่าเขาล้านนี่ฝนก็ตกนะ
บัดนี้มีแต่เบียร์เซ่ใส่ล่ะ
อ๋อ อันผู้ช่วยมันประกาศที่หยังคือเด้อ เด้อ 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 เขามาประชุมติ
อ๋อ อันนี้เขามารณรงค์เลือกตั้ง
บ่ หมายถึงว่า ทส นะ
ไลฟ์สดอยู่บ่นี่จ้ะ
บ่ค่ะ
นึกว่าไลฟ์สด
บ่ได้ไลฟ์ ไปลงคลิป ไปลงในคลิป
เอิ้นดอกมันแล้วเบียร์ พิซซ่า
จ้องไว้กับจ้องไว้อยังหันเนาะ <coughs> เพื่อนที่ไปไว้ใส่หลักเขาเนี่ยแม่ เนี่ยมาแรงเก่ากันแล้วไม่มีเวียกที่รถเที่ยวบ้าน ขั้วเราจะใส่หลัง ว่าหมายความว่าเดี๋ยวเราเป็นปกคลิปกันเนี่ย เดี๋ยวขั้วเป็นปกคลิปกันดอก เดี๋ยวขั้วเป็นผู้ปกคลิป เจตนามันดักเอาหูผู้ออก ลองคนบอกดีเนาะ
ไปเลยจ้ะ
เดี๋ยวเราต้องมานี่ล่ะ อันพนักงานสวัสดีครับพนักงานอบตเขาหลายปานนี้สิ
ค่ะ มาซอยกัน
วางสันเนี่ยว่ามันหกว่ามันแก่60พุ่นเนาะ เด็กวัดก็มี
FC พร้อมเดีย
โอ้ เดี๋ยวกำลังหาปกคลิปอยู่ ถ่ายวิดีโอ ยกเสียกับถ่ายได้ ถ่ายเมื่อใดก็ว่างก็หาถ่าย ทุกมือล่ะเก็บทุกมือ ว่าไม่ยางเตียน หาซุมเฮาตายไปพวกเกิดรุ่นไปเปิดพ่อป้าแม่ผู้นั้นยางงองงอย่างนั้น ดีดีดี ดีก็ตายแล้วลบถิ่ม ของฝ่ายตายแล้วบ่ได้ลบ เสียดายพิธีกรน่ะ
ไลฟ์สดเลย ตามแน่นอนใช่ไหม
ลงคลิปลง YouTube ลง YouTube ลง YouTube ลง YouTube
ที่28จะซื้อ
ว่าดังๆเอาบอกดังเอา
วันที่28พฤศจิกายน
เขามานี่เขามานี่
เชิญชวนเราไปใช้สิทธิ์นะครับ
บอกพี่น้องหลายๆตัวเนาะ
อบตวังไม้แดงออกมาเชิญชวนไปใช้สิทธิ์ที่28
เจ้ากลับไปบ้านไปเบิ่งช่องแม่กองชาแนลสิเห็นเจ้า โดย ไปบนในช่องแม่กองชาแนลเสียนจะขอนี่แอดได้ ไอ้พี่น้องพ่อเจ้าหน้าที่ทางอบต รณรงค์การหาเสียงออกการ เลือกตั้งอบต ขององค์การบริหารส่วนท้องถิ่น ของตำบลวังไม้แดง
หัวเนาะอันนี้เบอร์ใดเนี่ย
เบอร์ไส้กรอง อันนี้เบอร์ไส้กรองนะเอาแล้วเขากล้องดูไส้เร็วเขากล้องพอเร็ว แม่นบายบายก่อนบายบายก่อนบายบายก่อน เร็วบายบายก่อนลูกไส้เร็ว บายบาย นะ บายบาย
นางมันน้ำหลกท่านนี้เขา
สถานการณ์โควิด -19 กกต.พร้อมลดแออัดเว้นระยะห่างล้างมือสะดวกทำความสะอาดตามกำหนดเวลา
บายบายกันเลย
มาใส่สิทธิ์ใส่เสียง
มีอสม
ว่าหลัง
กันหลายๆ
อย่าจะทายคู่ว่ากันเอง
ผู้ใดไม่สามารถมาใส่สิทธิ์ใส่เสียงได้นะคะเพิ่นก็ให้มีเวลาไปแจ้งนะคะแจ้งเหตุที่อำเภอนะคะที่สำนักงานทะเบียน
เดี๋ยว
ก่อน7 มื้อ
เอาหัวพวกก็จะไม่ไกลไม่ไกล
ก่อนมื้อเลือกตั้ง 7 มื้อหลังมื้อเลือกตั้ง7
เอามา
มื้อนะคะคุณพ่อเด้อผู้ใดบ่สามารถสวัสดีค่ะ
เอาเขากล้องเนี่ยว่าไปเขากล้องเลยเพราะว่ามันไปลงในคลิปเลย
ไม่ต้องปิดปากเด้อ
ไปลงในคลิปเด้พวก
ไม่ต้องปิดปากเด้อพ่อ
ว่าเป็นอย่าง
ค่ะจังใดก็ขอขอบคุณนะคะขอบคุณคุณพ่อคุณแม่นะคะ
ว่าไป
พี่น้องตำบลวังไม้แดงเชิญชวนพี่น้องออกมาใส่สิทธิ์ใส่เสียงนะคะมื้อนี้เจ้าหน้าที่อบตวังไม้แดงก็ออกมาใส่สิทธิ์ใส่เสียงเชิญพี่น้องกันเฮาไปใส่สิทธิ์เลือกตั้งวันที่
เชิญชวนพี่น้อง
28 พฤศจิกายนนะคะอย่าลืมนะคะพี่น้องเด้อผู้ใดบ่มีชื่อก็ไปเพิ่มชื่อโยมเพื่อปลอดภัยผู้ใดชื่อเกินก็ไปขอถอนชื่อได้เด้อพ่อเด้อ
เพิ่มมาให้รถ
<laughs> เพิ่มมาให้
มันไปยากแค่ได้
เพิ่มมาให้บ่ได้เลยพ่อ
มันบ่มีรถไปไหม
อ๋อมีซื้ออยู่แล้วล่ะคุณพ่อมีซื้ออยู่แล้วนี่มาใกล้ๆนี่ค่ะเลือกตั้งอยู่กลางบ้านเฮานี่เนาะ